อุ้ยดูฮะกระรอกสองตัว เนี่ย ตัวหนึ่งอยู่บนเสา ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง ทักทายกันเลยเฮ้ยทักทายกัน เนี่ยอันแน่อันแน่ โอ้โหหางฟูทั้งคู่เลย สวยงามเลยฮะนะ นี่แหละธรรมชาติที่สวยงามฮะนะอันแน่ นี่ฮะ โอ้โหดูอ่ะ ไปละไปละ อยากจะตามไปหรือเปล่า โน่น โอ้โหโน่นโน่นไปละไปละ โน่นโน่นตายไปละตายไปแล้วโอ้โหวิ่งไปละ อ้าว ไม่ตามไปเหรอ มาดูเจ้านี้สิทำไมไม่ตามไป อ้าวตามไปแล้ว โน่นฮะโน่น ตามกันไปตามกันไปโน่นโน่นโน่น ปึ๊บปึ๊บ โน่น โอ้โห ธรรมชาติน่ารักจริงฮะนะ ดูแล้วมีความสุขฮะนะเพลิดเพลินเลย ก็หาดูได้ยากนะ แต่ว่าที่นี่มีเยอะก็เลย มีให้ชมกันเยอะนะ เห็นบ่อยนะนู่น ก็ไม่รู้ว่าเขาร่ายรำเขาจีบกันหรือเปล่านะเนี่ย ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามเลย ดูเจ้ากระรอกอะ ไปสำรวจไฟหรือเปล่านะ ดูว่า ไฟมันติดไหม เนี่ย โน่นนะ เดี๋ยวอ้าวมีตามไปอีกตัวหนึ่ง ช่วยกันสำรวจ ดู หรือว่าเป็นช่างไฟหรือเปล่าเนี่ยฮะ ดู ตามกันมาตามกันมา นี่ น่ารักจ้ะ ดูฮะดู นั่นแน่นั่นแน่ทักทายกันแล้ว ทำไรกันจ๊ะ ดูท้องขาวๆโอ้ดูโดดไปแล้วนะ อ้าว ไปกันแล้ว เข้าป่าแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ